วันนี้จะมาปลูกกวางตุ้งเพิ่มเพื่อนๆ ผักกวางตุ้ง ผักกระจ้อนบ้านเราเรียกผักกระจ้อนเนาะ แต่ว่าคนไทยเขาเรียกกวางตุ้ง กวางตุ้งเขียวเนาะ รองพื้นก่อน ถ้าไม่ปลูกเดี๋ยวเบี้ยเขาแก่แล้วปลูกไม่งามนะเพื่อนๆเนาะ ปลูกเพิ่มอีกสักสองแปลงนะก่อนไปเกี่ยวข้าว จะลงเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ต้องปลูกผักเอาไว้กินเนาะเพื่อนๆ กินเองอย่างนี้แหละ ได้ประหยัดต้นทุน เหลือก็ขาย ขายมั่งกินมั่งเนาะเพื่อนๆ ดินก็แห้ง ตากดินเอาไว้ค่ะทำแปลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันก่อนแล้ว2-3 วันแล้ว เดี๋ยวพอเขาติดเราค่อยมาเสริมปุ๋ยหมักอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็ ปลูกไปก่อนเนาะเพื่อนๆ นี่ เสร็จแล้วก็รดน้ำก่อน รดน้ำก่อนปลูกนะคะ จะได้ปลูกง่ายนะ ดินแห้งค่ะ ดินแห้ง ฝนหยุดตกนี่ดินแห้งเลยไม่ต้องห่วงเลยดินแถวนี้ เก็บน้ำไม่ค่อยได้เนาะ ดินเหนียว ปลูกเลย เบี้ยจน ต้นใหญ่แล้ว ใกล้เสร็จแล้วแปลงหนึ่ง เบี้ยผักจน จะเลยเวลาปลูกแล้วเพื่อนๆค่ะ ตักลงไป ยังไงก็ได้กินนะถ้าแมลงไม่มาแย่งกินหมด แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อน้ำส้มควันไม้มาเลย แมวทำน้ำส้มควันไม้หกหมดก็เลยจะได้ซื้อใหม่ นี่ เสร็จแล้วสองแปลง แล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ รดน้ำอีกทีหนึ่ง ลมหนาวพัดมาวอยๆเพื่อนๆค่ะ ต้องอาบน้ำตั้งแต่ หัวค่ำเนาะ กลางคืนหนาวนะคะที่นี่ เอาถังน้ำมาไว้ใกล้ๆเพื่อนๆรดน้ำง่ายเนาะ ซื้อถังน้ำมายังไม่มีระบบน้ำหยดเนาะ ใช้แบบนี้แหละค่ะ นี่เสร็จแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาปลูกผัก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย